สวัสดีครับผม บริษัทเรืองชัยมอเตอร์อำเภอวาปีปทุมมหาสารคามครับ วันนี้จะพามาดู TT 3.50 ครับ 49 แรงม้ารถ 3 สูบครับผม เป็นรถมือ 2 สภาพสวยมากครับ เดี๋ยวผมพามาดูเลยนะฮะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับคันนี้ ดูดอกยางซะก่อนครับ คันนี้นะครับเป็นรถใช้งานได้ปีเดียวครับ รถปี 25662 นะครับ 2562 ถือว่ารถไม่ช้ำเลยนะครับ สภาพหลังคาก็ยังปกตินะครับล้อเพลาต่างๆนะครับแขนยก ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ control ต่างๆนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับผมก็ยังโอเค เบาะไม่มีขาดนะครับเบาะไม่มีชำรุด นะครับส่วนเลขชั่วโมงนะครับผมพามาดูนะครับชั่วโมงที่ทำงาน281 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ชั่วโมงทำงานนะครับผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ ถือว่าสวยงามมากครับ ไฟนะครับต่างๆไม่มีแตกครับ ไฟระบบไฟติดแน่นอนนะครับส่วนสีรถคันนี้ที่ทำนะครับจะเป็นชุด โครงดันดินหน้านะครับ ที่ทำ นะครับเป็นโครงใบมีดด้านหน้านะครับที่ทำสีใหม่นะครับ ถ้าไม่ทำเลยก็ไม่สวยนะครับเพราะรถได้มีการใช้งานแล้วเบื้องต้นนะ ปกติมีพันหลังด้วยนะครับแต่ไม่ได้ใส่ไว้นะครับคันนี้ ราคาตัวรถนะครับรวมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ค่าตัวคันนี้นะครับมือ2ราคาอยู่ที่ 580,000 บาทครับ 580,000 บาท 281 ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นครับ ปกติรถใหม่ราคารวมอุปกรณ์2ชิ้นสำหรับ TT 3.50 นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 771,500 บาทนะครับ ราคารถใหม่นะ ก็คันนี้ก็แปะ580,000นะครับ ถือว่าคุ้มครับ รถนะครับ ถ้าใครสนใจก็จะเข้ามาดูได้ครับที่บริษัทเรืองชัยมอเตอร์นะครับอำเภอวาปีนะครับ รถจะจอดอยู่ที่นี่สามารถเข้ามาดูรถได้เลยฮะ ส่วนเรื่องการขนส่งนะครับฟรีครับ ทะเบียนพรบฟรีครับในเขตภาคอีสานนะครับ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือหรือว่าภาค ใต้นะครับ ก็จะมีค่าขนส่งนะครับ มีค่าขนส่ง แต่ถ้าในเขตภาคอีสานนะครับ ไม่มีค่าขนส่งนะครับ จะส่งฟรีนะครับ หรือใครจะ ผ่านธกสนะครับ ก็ปรึกษาได้เลยนะครับ กับพนักงานขาย นะครับ ส่วนการผ่อนดาวนะครับ ก็จะพิจารณาเป็นพิเศษครับในเขตภาคอีสานเท่านั้นนะครับ ในการผ่อนดาวสำหรับไฟแนนซ์ดาวเริ่มต้นที่ 30% ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยครับที่เรืองชัยมอเตอร์ นะครับ ขอบคุณมากครับ